แม่ได้มีโอกาสขายของบ้าง
เริ่มต้นก็ฉีดยากันแล้วเนาะแกนะ
ไปพร้อมค่ะกับ
อาชมขา
การเฉลิมฉลอง
ค่ะ
L'Oréal Paris
ใช่ค่ะ
ยอดขายอันดับหนึ่งของโลกค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานเฉลิมฉลองนะคะสำหรับ L'Oreal Paris Extraordinary Oil นะคะ เป็น the world's number one hair treatment ค่ะ
แต่ตรงจุดตัวนี้ไม่มีความสะดวกสบาย
สะดวกยังไงล่ะคะ ก็เนื้อบางเบาค่ะ แต่สามารถบำรุงได้ล้ำลึกนะคะ แล้วก็เชื่อว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ทุกๆคนค่ะ ใช้ก่อนไดร์ก็ได้ ใช้ผมแห้งก็ได้ใช้ผมเปียกก็ได้ค่ะ
มันบอกเติมระหว่างวันได้ด้วย
ก็เติมระหว่างวันได้บางทีมันเหมือนแบบว่าอาจจะแบบแห้งเป็นพิเศษอะไรเงี้ยค่ะเราก็อาจจะแบบว่ามีเติมนิดนึงค่ะ
แต่กลิ่นเหมือนมันมีกลิ่นเพิ่มเข้ามาอีก
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้นี่คือสกัดมาจาก น้ำมันจากดอกไม้ถึง6ชนิด เพราะฉะนั้นก็คือหอมฉ่ำค่ะ
ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายด้วยใช่ไหมคะ
ได้ทั้งหญิงได้ทั้งชายค่ะ แล้วก็จริงๆก็มีหลายกลิ่นนะคะ แล้วก็มีหลายเนื้อสัมผัสนะคะ แต่ว่าที่ตัวที่ชมชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นตัวที่เป็น serum oil ก็จะมีสีชมพูกับสีทอง อันนี้ก็คือจะบางเบาเป็นพิเศษค่ะ
แค่ฝาก
ฝากค่ะไม่ฝากไม่ฝากไม่ฝาก
ฝาก
ฝากขายของนะคะ
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งไปเรื่อยๆค่ะ
ขายของค่ะขาย
ค่ะก็อันดับหนึ่งค่ะ
อันดับหนึ่งตลอดไป
คืออันดับหนึ่งของโลกนะคะ ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะคะ ก็คิดดูแล้วกันว่า product เขาแบบแน่นอนขนาดไหน มงลงค่ะ ใช่ค่ะ
อันดับหนึ่งของไทยคนนี้ก็ไม่แพ้อาบิเกลเหมือนกัน
หมายถึงว่าพรีเซนเตอร์อีกเหรอ
ราคา
เลยนะ
อ๋อ
เอบิเกลกำลังจะมีพรีเซนเตอร์ตัวใหม่เหรอ
พรีเซนเตอร์อีก
อ๋อ
เสร็จ
คือจริงๆก็มีคุยกันมาเรื่อยๆค่ะ เพียงแต่ว่า ตกลงกันได้บ้างไม่ได้บ้าง
อ้าวมันยังไงครับพี่ชม
นั่นแสดงว่ามีคนเสนอมาเยอะ
ที่บอกว่า ตกลงได้บ้างไม่ได้บ้างก็คือ
มันก็มีเรื่องเงื่อนไขเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่ว่าจริงๆก็เนาะก็อยากให้รับหมดค่ะ อยากให้รับหมดจริงๆคุณแม่ก็อยากให้รับหมด
วิธีการรับยังไงชมจะคัดดูยังไงว่ามันให้เหมาะกับน้องหรือว่าอะไรยังไง
ก็เด็ก2 ขวบกว่าเนาะมันก็จะมีข้อจำกัดประมาณนึงแหละว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่ไม่ได้เลยคืออะไรคะพี่ชมที่แบบยังไงก็ไม่ได้แหละตัว
ดึกค่ะ
อ๋องานดึก
ดึงงานดึก
ค่ะดึกจะไม่ได้ค่ะ
เพราะเด็กจะง่วงแล้วไง
เด็กจะหมด energy
ใช่แล้วก็จะไม่ค่อยน่ารักแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบดูอาจจะแบบไม่เป็นประทับใจคุณลูกค้า
แต่ว่า อบิเกลก็คือแบบว่า ไม่ว่าจะใครก็ที่แบบรู้จักไม่รู้จักโปรยยิ้มธุรกิจให้เขาตลอด
ก็บางทีก็มีติวไว้บ้างอะไรบ้าง แต่ว่าจริงๆจังหวะนรกของเด็กอะไรเงี้ยก็มีบ้างอะไรเงี้ยบางทีก็บางคนก็อาจจะมีโอกาสได้เจอบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กก็คือเด็กอะค่ะ ถ้าแบบจังหวะง่วงจังหวะหิวอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีเหมือนกันแต่ว่าจริงๆก็จะพยายามบอกเขาว่า แบบ ให้ยิ้มแย้มกับทุกคนอะไรเงี้ย
มันเป็นส่วนน้อยใช่ไหมคะที่เธอได้เห็นจังหวะที่แบบ
งอแง
เนาะ
เอาไง
ไม่ค่อยเห็นกัน
จะอาจจะไม่ค่อยเห็นจะไม่ค่อยส่วนมากแฟนคลับเขาก็จะน่ารักเขาก็จะรู้ว่าถ้าน้องไม่พร้อมอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้แบบไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้อะไรนอกจากคนที่ไม่เก็ตจริงๆอาจจะแบบ ก็อาจจะยังถ่ายทั้งที่เป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เวลาจังหวะที่น้องงอแงเอาลงยากไหมดูแลยาก
ยากไหม จริงๆก็เด็กก็มีไม่กี่เรื่องหรอกค่ะก็คือง่วงหิวใช่ ก็แค่นั้นแหละ
เวลามีคนรุมๆพี่เกลเขาโอเคใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เวลามีคนรุม
เวลามีคนมารุมๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เกลเขาโอเคใช่ไหมคะ
ส่วนมากเขาโอเคนะแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหจะแบบปล่อยให้เขาอยู่ในสถานการณ์อย่างเงี้ยแบบ เป็นชั่วโมงชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยมันก็มีเวลาของเขาแหละ ค่ะ
สายฟ้าพายุละ
ทุกวันนี้ยังไปไหนมาไหนได้แบบ ปกติไหมฮะหรือว่าไปไหนมาไหนมันกลายเป็นจุดโฟกัสไปแล้ว
อ๋อไม่ได้ขนาดนั้นคือ ชมก็ไม่ได้เลี้ยงแบบนั้นนะก็คือพยายามใช้ชีวิตแบบปกติ คือถ้าต้องออกก็ต้องออกอะไรเงี้ยต้องตุเลงไปด้วยกันก็ตุเลงไปด้วยกันอะไรเงี้ยไม่ได้อยากให้ว่าแบบว่าแบบ โอ๊ยมันลำบากไปไหนไปอะไรเงี้ยก็คือไปเจอก็เจออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเขาไม่พร้อมก็ไม่ได้บังคับเขาว่า เหมือนเห็นแล้วล่ะว่าเขาอารมณ์ไม่ดีหรือว่าเขาไม่พร้อมเลยชมก็ไม่ได้แบบว่า เอ้ยต้องยิ้มนะลูกต้องแบบอะไรเงี้ยก็คือเราก็เข้าใจเด็กไงเพราะว่าบางทีเราเป็นผู้ใหญ่เราก็มีวันที่เราไม่พร้อมเหมือนกันอะไรเงี้ย เพียงแต่ว่าถ้าเขาอารมณ์ดีๆอะไรเงี้ย ก็จะสอนให้เขาแบบ ไหว้ยิ้มแย้มน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
แต่ภาพที่มันเห็นน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่จังหวะนรกก็มีค่ะไม่ใช่ไม่มีเพราะว่าเป็นเด็กค่ะเป็นเรื่องปกติ
ขอบคนทั่วประเทศแล้วนั่นน่ะเกลอ่ะ <laughs>
พี่บ้างพี่บ้างล่าสุดพี่อ้อนจะขอกีตาร์ไฟฟ้านะ
เออคุณพี่ ว่า
ค่ะ
เออ
ก็พอดีเขาขึ้น year 2 แล้วก็เหมือนวิชาดนตรีอะไรเงี้ยเขาก็มีให้เลือกอะไรเงี้ยแล้วคุณพายุเขาก็ มาขอเรียนกีตาร์ไฟฟ้าอย่างเงี้ยแล้วก็คุณครูเขาก็แนะนำมาว่าให้ไปซื้อรุ่นให้ไปซื้อรุ่นนี้รุ่นนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปซื้อให้เขาอย่างเงี้ยแต่ว่า
อันนี้คือ ได้กันแล้วทั้งคู่เลยปะ
ซื้อมาแล้วเรียบร้อย
ซื้อมาแล้วเรียบร้อย
เขา
ค่ะ
เขาเห็นแววเขาเหรอคะเรื่องกีตาร์
หรือเขาเลือกเองเพราะว่าความชอบ
หรือเขาเลือกของเขาเอง
เขาเลือกเองคือที่โรงเรียนเขาก็จะมีให้เลือกว่าอยากเล่นดนตรีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็มาขอเรียนอันนี้
ว่าที่ rockstar นะ
ก็ต้องดูกันต่อไปว่า เออเขาจะชอบนานไหมจะไปต่อไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยวัยเนี้ยมันเป็นวัยที่เขามีความสนใจหลายอย่างกีฬาเขาก็อยากจะเล่นทุกอย่างดนตรีก็อยากจะเล่นไปหมดแบบค่ะมันก็เป็นวัยที่เขากำลังแบบ เหมือนค้นหาเราก็ปล่อยเขาไป
อุ๊ยอย่างหลายคนก็แซวเรื่องแบบค่าตัวน้องจะแบบใกล้ๆคุณแม่ไหมคะ
ใช่โต
อ๋อ จริงๆคุยกันได้ค่ะคุยกันได้
<laughs> หรือว่าขายเป็นงานคู่กับคุณแม่หรือว่าสามารถแยกได้
แล้วแต่จริงๆถ้าเป็นงานเขาคนเดียวก็รับค่ะ ก็ได้แต่ว่า ก็จะมี <laughs> ก็จะมี ก็เด็กมันก็จะทำอะไรได้ประมาณหนึ่งแหละ ค่ะ
แต่ก็คือค่าตัวก็พูดคุยกันได้ใช่ไหมคุณแม่
พูดคุยกันได้พูดคุยกันได้
อย่างผลิตภัณฑ์พรีเซนเตอร์ใหม่สองตัวที่เข้ามานี่เป็นของเกี่ยวกับเด็กไหมชมหรือว่า ไม่เออ
เดี๋ยวรอดูดีกว่าเดี๋ยวรอดูดีกว่าค่ะ
อ่า
งั้นพี่ซ่ามาเยี่ยมบ้านนะ
ใช่ค่ะ
เออ moment
อ๋อมา
โอ้ไม่รักพี่เกลเป็นยังไบ้างคะน้องเกลเป็นไงบ้าง
ดีดายังไงบ้าง
ก็ดีดารับแขกดี รับแขกดี
ไปหลอก ไปหลอกล่อพี่ลิซ่าอะไรบ้างคะน้องเกลอะค่ะ
ก็ไม่
ไปตกอะไรได้บ้าง
เขาก็ทำแบบเป็นตัวเขาแหละ ก็เป็นตัวเขา
คนก็แซว
ก็ออน ก็เต้นก็อะไรอย่างเงี้ย
เต้นหัวไก่ครับ
ตอนนี้ก็
ใช
ดึงดึงดึง
่
แม่ตอนนี้ก็พูดแต่ภาษาเกาหลีละร้องเพลงเป็นเกาหลีหมดละลืมภาษาไทยแล้วอะเกลอะ
หรอ
ยังไงอะแม่ใครสอนอะ
<laughs> ก็พี่แหละ ส่วนมากก็เหมือนบางทีก็เขาก็จะเสพคอนเทนต์ร่วมกับพี่ชายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีเขาก็จะได้อิทธิพลอะไรจากพี่อะไรเงี้ยค่ะ
ณ moment นั้นสามารถเรียกว่าลิซ่าเพื่อนเกลได้ไหมคะ
เพราะตอนนี้เพื่อนเกลเยอะละ
เพื่อนเกลเยอะมากละ
เพื่อนเกลระดับ
ได้ไหมคะนับเป็นเพื่อนเกลได้ไหม
เออ เกรงใจน้อง <laughs> เกรงใจน้องแต่ว่าก็เอาเป็นว่า เกลเขาก็จำได้เขาก็คิดถึงอะไรเงี้ยเขาก็
อ่าแสดงว่ามีพูดถึงใช่ไหมคุณแม่
พูดถึงค่ะ
ณ moment นั้นที่พี่ลิซ่ามาเล่นที่บ้านค่ะทำอะไรกันบ้างครับพี่ชมแอบถาม
เออ
แกะกล่องสุ่ม
แก
<laughs>
ใช่ไหมคุณแม่แกะกล่อง
กำซุ่มหนึ่งแหละ
ก็จริงๆก็ไม่มีอะไร
สุ่ม
ก็ดูแลน้องตามปกติอะไรเงี้ยค่ะอยากจะถามอยากทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็หาให้แล้วก็ส่วนมากก็เล่นกับเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็จุ่มกันอะไรเงี้ยแค่นั้นใช่
จุ่มกัน
น้องเกลมีโอกาสได้เต้นท่าประจำให้เขาดูไหม
มี
ดึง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 โชว์เป็นหนึ่ง step
เป็นใช่ ค่ะ
ถือว่าเป็น moment ดีๆนะคะที่แบบมา reunion กันแบบมาพบปะกัน
ค่ะว่าไม่ได้ดียินดีต้อนรับเสมอยินดีต้อนรับน้องเสมอค่ะ
เดี๋ยวโอกาสจะมาเจอกันอีกนี้ใช่ไหมคะระหว่างพี่ลิซ่ากับน้องเกล
อันนี้ก็แล้วแต่ คิวพี่ฤทธิ์เลยค่ะ
เกลมีเพื่อนระดับโลกนะ
เกล so hot มาก
อย่าเพิ่งลืมเพื่อนที่ไทยนะแม่ นะแม่
ฉันบอกให้เธอทำใจแล้ว ฉันบอกให้เธอทำใจแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณนะชมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ถ่ายรูปค่ะ
แป๊บนึง อ๋อ
มาดูเดี๋ยว
แป๊บนึง
ดูได้
จะหน่อยนี่ครับ
จะหน่อยเดียว
อ่ะคุณแม่ค่ะกล้องนู้นกันนะคะหนึ่งสองสาม
ตรงนี้นะครับพี่ชมครับ1 2 3ครับ1 2 3ครับ1 2 3ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราให้ก่อน ใช่ นี่เป็นตรงนี้แหละไม่งั้นตรงนี้มันใกล้เกินไปเอาแค่หลบไฟได้ ยังเลยค่ะรออยู่